ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บป้าโอดวัดตองปุเป็นร้านก๋วยจั๊บเจ้าดังเลยทุกคน ป้าเขาจะขายอยู่ตรงตลาดโต้รุ่งใช่ไหม
หน้าร้านแชมป์
หน้าร้านแชมป์สูตร ป้าเขาขายทุกวันจะหยุดแค่วันอังคารกับวันศุกร์ถ้วยละ 40 กับ 50 แต่ว่ากลับบ้านก็เหมือนกันใช่ไหมคะกลับบ้านก็เหมือนกัน 40 กับ 50ก็ใครมากินหน้าร้านนะคะ นี่มีเครื่องปรุงให้ด้วย เครื่องเขาคือแน่นมากทุกคนนี่เดี๋ยวเราลองชิม
เอาอะไรจ๊ะ ไม่ไหนๆก็มาที่นี่แล้วไง
อร่อย อร่อยมาก ลองกินเครื่องใน ปกติว่ากินเครื่องในดูว่าร้านนี้จะแบบว่ามีกลิ่นอะไรอย่างไหมลองกิน
แต่เครื่องในไส้เราไม่เหม็น ไส้เราไม่เหม็นข้าว
อันนี้คือการันตีเลย ไส้ไม่เหม็นคาวหนังหมูก็มี กรุบกรุบร้านอีกรอบนึงนะคะก๋วยจั๊บป้าโอดนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย ใครอยากมากินนะคะ จะอยู่ตรงกับร้านแชมป์สูตรเลย ตรงข้างๆกับเซเว่นเลยนะคะ